สวัสดีครับผมอยู่กับผม Ninety Bomber คลิปนี้นะครับผมก็เป็นคลิปรถอเมริกันอีกหนึ่งคันที่มันไม่ใช่รถถัง <laughs> ก็ เป็นรถลำเลียงพล ที่เอาไปปู้ยี่ปู้ยำเยอะมากในชีวิตจริง ซึ่งกองทัพไทยเราก็สั่งเข้ามา เรียบร้อย มันคือรถ Striker เอ็ม หนึ่งหนึ่งสองแปด นะครับผม ก็ อยู่ตรงนี้ นี่ ซึ่ง Striker ตัวนี้กับตัวพรีเมียมต่างกันยังไง สเปค Mobility เหมือนกันหมด ติดแค่ว่า Striker ตัวนี้จะได้ อ่า กระสุนหัวยูเรเนียมมาใช้ นะครับ อืม โอเค เอ็ม หนึ่งหนึ่งสองแปด แรงเจ็ด สัญชาติอเมริกัน Battle Rate สิบจุดศูนย์ อาวุธประจำตัวรถจะมีปืน เอ็ม ทู Browning หนึ่งกระบอก กระสุน สี่ร้อย นัดเป็นของผู้การตรงนี้ เอ็ม สองสี่ศูนย์ Bravo หนึ่งกระบอก สามพันสี่ร้อย นัดเป็นร่วมแกนอยู่นี่ อาวุธหลักปืนขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร เอ็ม หกสิบแปด เอ หนึ่ง อี แปด ขนไปได้ สิบแปด นัด First Stage สิบแปด Smoke Grenade สิบสอง ลูก ยิงออกทีละ สี่ ลูก อัตราการหมุนป้อมปืน สามสิบสี่ องศาต่อวิ มุมกด ลบห้า มุมเงย สิบห้า อัตราบรรจุกระสุน เจ็ดจุดห้า วิ เป็น auto load เกราะตัวถังรอบคัน สิบสอง มิล ป้อมปืน สิบสอง มิล พลรถ สาม นาย ผบ.พลปืน พลขับ ผบ.คุมปืนหลักได้ น้ำหนัก ยี่สิบสามจุดสี่ ตัน แรงเครื่อง สามร้อยห้าสิบ แรงม้า ครบรอบที่ สองพันสี่ร้อย Max Speed เก้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใต้ในของมัน ก็มีตะแกรงตากผ้ามาติดมาให้ เพิ่มน้ำหนักมา สี่ ตันกว่า <laughs> เกือบจะ ห้า ตัน เลเซอร์ thermal Gen สอง ของพลรถทุกคน กระสุน อ่า เหมือน ไอ พี เอ็ม หนึ่ง เป๊ะเลย ส่วนนี้ก็ลูกไฮไลท์ของมัน ลูกหัวยูเรเนียม โอเค Striker นะครับผม เป็นรถคันหนึ่งที่ผมไม่ชอบ ไม่ enjoy กับมัน ซึ่งหลายคนมองว่า เอ้ย Striker มันดี แต่ส่วนตัวผมมองว่าไม่ เฉยๆมากเลย กากด้วยซ้ำ โดยที่ ข้อดีของมันหลักๆก็คือความเร็วของมันที่ ไวชิบหาย แล้วก็เรื่องปืน ที่มันให้มาก็มาตรฐาน เอ็ม หกสิบ แม่นอยู่แล้ว แล้วยิ่งได้กระสุนยูเรเนียมใช้เลยยิ่งยิ่งโหดกว่าอีก แล้วก็ถ้าเกิดอยู่หลังเนิน แล้วเราโผล่แต่ป้อม แล้วป้อมไปเป็นป้อมไฟฟ้า ถ้าข้าศึกยิงสวนเรา ถ้าเป็นกระสุนซาบอตก็แค่ปืนพัง แล้วก็ถอยไปซ่อม นะ แต่ว่าต้องดูเนินด้วยเพราะว่ามุมกดมันแค่ลบห้าเอง แล้วก็อัตราการประจุกระสุนที่ถือว่าช้ามากใน rate นั้นนะ ใน rate เนี่ยถือว่าช้ามาก เจ็ดจุดห้า เนี่ย ที่ เจ็ดจุดสอง โหลด เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ <laughs> ยังไวกว่า ซึ่งนั่นหมายความว่าใครโหลดเสร็จก่อนคนนั้นมีสิทธิ์ได้ยิงก่อน แล้วก็ด้วยความที่ caliber ของมันเป็นปืน หนึ่งร้อยห้า มันก็เลยเอาแน่เอานอนไม่ได้กับ พวก ที สิบสอง ถ้าเป็นปืน หนึ่งร้อยยี่สิบ อันนี้จะว่าไปอย่าง อันนี้มันแค่ปืน หนึ่งร้อยห้า นะ caliber มันเล็ก แต่ถามว่าเป็นรถที่เล่นเล่นเอาสนุกได้ไหม คนอื่นมองว่าได้ แต่ผมมองว่าไม่ สำหรับผมเหมือนการทรมานตัวเอง นะครับ ซึ่งไอตัวเนี้ย ยังทรมาน แล้วผมเคยมีโอกาสมาเล่นตัว Wolfpack ไอตัวเติมเนี่ย ทรมานชิบหายเลย <laughs> ทรมานกว่าเดิมอีก ผมก็เลยนี่แหละ ผมไม่ใช่สายรถล้อยาง ผมก็เลยไม่ชอบ นั่นแหละ ไปอิตาลีก็น้ำลายฟูมปากแน่ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับ Striker คันนี้ ก็เจอกัน gameplay let's go
対応完了よ。
อืม ได้หนึ่ง
撃沈したわ。
เกือบตายไหมล่ะ
うーん、やるじゃない。
เชี่ย
飛行中よ。装甲を貫通よ。やるじゃない。
เอ่อ ฝั่งขวา ฝั่งซ้ายไม่มีคนจริงเหรอ เป็นไปไม่ได้ อะไร เจ็ดสิบสอง ทำ
あれは味方の巡洋艦よ。
อ๋อ ที่เจ็ดสิบสองปืนแตก
火力全開。
ทำมิชชั่นแตก ไปลากระสุนระเบิด
あれは味方の駆逐艦よ。
ลัคกี้นะเนี่ยที่มันยิงเราไม่ตาย เฮ้ย บี เอ็ม พีไป
敵巡洋艦を撃沈したわよ。ふーん、やるじゃない。
รีบรีบรีบ cap รีบรีบ cap เติมคน เอากดผิดกดผิดกดผิด แถวเราไม่มีใครมา ก็ดีแล้ว บึ้มไป เอ่อ หมดแล้วใช่ไหม เฮ้ย มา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 โอเค พี ดี ห้าแตก น่าจะเคลียร์ละ จบละ ชนะละ ซี ที ซี เก้าหก เอ เรียบร้อย
楽しいわ。
หมดแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวนะ ลั่นลั่นลั่นกดผิด บี เอ็ม พี
敵戦艦を撃沈したわよ。うーん、やるじゃない。
สองคัน โอเค รถจีน
敵巡洋艦を撃沈したわよ。ふーん、やるじゃない。
โอเค โอ้ ทีหกสิบสองปืนแตก ทีเจ็ดสิบสอง ชนะก่อน โถ่เอ้ย ปืนแตก
支援攻撃よ。
เจอละ บายบาย
いいか？あれは味方の巡洋艦。
โอ้ สองคัน
敵巡洋艦を撃沈したわよ。
เกือบตาย โหลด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 
やるじゃない。
วีโซ่
敵戦艦を撃沈したわよ。うーん、
รถจีนแหกไปละ
やるじゃない。
ถอยเดี๋ยวนี้เลย อย่าบอกน้ำหมดแล้ว <laughs> ฝั่งนู้นจะหมดละ
指定目標に集中攻撃よ。
เอ๊ มีไหมตรงนี้ Why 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 โหลดกระสุนแข่งเป้าหนุ่ม ไป
いいか、あれは味方の駆逐艦よ。
ที เจ ซี ที ซี
支援砲撃。
ไป คอมมานเดอร์
全開。
ไป โอ๊ย ปืนแตก
楽しいわ。
โอเคครับผม เป็นไงกันบ้างกับรถคันนี้ก็หวังว่าจะถูกใจกันนะครับผม ใครที่อยากเล่น Striker ก็ไม่ได้ว่าอะไร อยากปั่นมาก็เชิญ แต่ส่วนตัวผมไม่ ไม่ชอบเลย เป็นรถที่ดีไหม ดีอยู่หรอก ถ้าอะไรหลายๆอย่างมันให้มาดีกว่านี้ โอเค ถ้าชอบนะครับผม ฝากกด Like กด Share กด Sub ให้ด้วย แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย โว้เย่